มาครับพร้อมแล้วขึ้นมา standby ได้เลยนะครับ โรงเรียนเมืองนครราชสีมานะครับ ประกอบไปด้วยนักแสดงนะครับ เด็กหญิงทันชนกสิโนรักษ์ เด็กหญิงวริศราโตชยามานนท์นะครับ เด็กหญิงธนาพรป้อมปักษา เด็กหญิงธนารีวิเชียนดี เด็กหญิงวาสนาหงขุนทศ เด็กหญิงบุญญาออนสดใส เด็กหญิงทีที่มาขำบักแว่น เด็กหญิงชาคริตาสุริยะสิงห์ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับปรบมือให้กับโรงเรียนเมืองนครราชสีมา
ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ ที่จะทำให้ทุกคนตื่นเต้น สนุกเร้าใจ กับดินแดนที่เรียกว่าแฟนตาเซียลากูน
มาเถอะพวกเรามาตื่นเต้นสนุกเร้าใจกันเลยความมันเราเราอยู่ในแฟนตาเซียลากูน คือดินแดนมหัศจรรย์รอเราเข้าไปค้นหา เราไม่ควรจะรอช้าถ้าพร้อมก็ลุยไปเลย โอ้แฟนตาเซียลากูน ดินแดนแห่งความสนุก โอ้แฟนตาเซียลากูนคือโลกที่ทุกคนใฝ่ฝันโอ้แฟนตาเซียลากูน
ทำให้เราเราใจ
โอ้แฟนตาเซียลากูนมาปลดปล่อยจินตนาการล่องลอยในทะเล
ตื่นเต้นกับภูเขาไฟ
ได้เวลาปกป้องเรือเพราะเราคือโจรสลัด
สไลเดอร์ยักษ์ตัวเสียฟ้า
สนุกไม่มีวันลืม
มาแล้วมาชื่นช่ำใจ
ที่แฟนตาเซียลากูน โอ้แฟนตาเซียลากูนดินแดนแห่งความสนุก
โอ้แฟนตาเซียลากูนคือโลกที่ทุกคนใฝ่ฝัน
โอ้แฟนตาเซียลากูน ทำให้เราเราใจ โอ้แฟนตาเซียลากูนมาปลดปล่อยจินตนาการ
ฉันชื่อสปีดี้ เป็นกบซุกซนกระโดดว่องไว และมีปืนฉีดน้ำกระบอกใหญ่เอาไว้สร้างความสนุกสนาน
ผมคือกัปตันของจระเข้ผู้พิทักษ์โลก อันตรายใดๆอยู่ไหนแค่ตะโกนบอกผมจะไปในเร็ววัน
ฉันคือนกแก้วมาคอชื่อวิกกี้ชอบปาร์ตี้และเต้นรำชวนพูดคุยได้ทุกเวลา คุยได้ทั้งวัน คุยได้ทั้งวัน
ส่วนผมคือช้างตัวใหญ่ชื่อเมอร์ซี่ใจดีมากมาย
มาเจอกับพวกเราได้ที่แฟนตาเซียลากู โอ้แฟนตาเซียลากู ดินแดนแห่งความสนุก โอ้แฟนตาเซียลากู คือโลกที่ทุกคนใฝ่ฝัน โอ้แฟนตาเซียลากู เธอให้เราเราใจ โอ้แฟนตาเซียลากู พาปลดปล่อยจินตนาการโอ้แฟนตาเซียลากู ดินแดนแห่งความสนุก โอ้แฟนตาเซียลากู คือโลกที่ทุกคนใฝ่ฝันโอ้แฟนตาเซียลากู ให้เราเราใจ โอ้แฟนตาเซียลากู พาปลดปล่อยจินตนาการด้วยกัน
สวยงามมากๆเลยนะครับกับโรงเรียนเมืองนครราชสีมานะฮะโอ้โห อ่ะเดี๋ยววางก่อนนะครับโอ้โห เปื้อนหมดเลย ใครทำเปื้อน อ๋ออย่าลืมพูดอ๋ออ๋ออย่าลืมพูดเอาเอา เออพูดว่าอะไรนะคะ Love mom ไม่รักไม่ไม่ love แม่เหรอคะ อ๋อ love เดี๋ยวเรายังไม่เคลียร์กันอะไรเนี่ย ใครทำยกมือขึ้น อ่าใครทำยกมือขึ้นอ่าใครน่ารักเอามือลง เออโอเคเข้าใจกันนะครับเอามาด้านหน้าครับด้านหน้าต่อแถวด้านหน้าต่อแถวด้านหน้าคนเก่งมาด้านหน้าอ่ะ แนะนำชื่อเล่นกันนิดนึงก่อนชื่อเล่นชื่ออะไรครับ น้องเฟิร์ม
เพชรค่ะ
น้องเพชร
เชียร์ค่ะ
น้องเชียร์
น้องแอดมินค่ะ
แอดมินอ๋อหนูเป็นแอดมินกลุ่มไหนคะ เยี่ยมมากเป็นอาจารย์เซรากูลอ่ะชื่ออะไรคะ น้องไหม น้องมิว
เกียวค่ะ
น้องเกียว โยโกะอ่ะโอเคใครเป็นหัวหน้าทีมครับ โอเคเอามาหัวหน้าทีมเรามาคุยกับหัวหน้าทีมชาโลอ้าวมาด้านหน้าด้านหน้ามาคนสวยด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ชื่ออะไรคะอีกรอบหนึ่ง
น้องเพชรค่ะ
อ่ะน้องเพชรถือไมค์ถือไมค์อ่ะซ้อมนานไหมคะ
หนึ่งปีหนึ่งเดือน
โอ้ นี่ก็กลัวน้อยหน้าโรงเรียนที่แล้วนะครับโรงเรียนที่แล้วสองปีอันนี้หนึ่งปี
หนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ หนึ่งเดือนเหรอคะเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยปกติหนูเต้นเป็นอยู่แล้วไหมคะหรือว่าเต้นเพลงนี้เพลงแรกคะ
เพลงนี้เพลงแรก
โอ้เก่งจังเลยวันนี้มากับใครคะน้องเพชร
ครูดาวค่ะ
คุณครูดาววันนี้ถามนิดหนึ่งเพื่อนเพื่อนในวงใครดื้อที่สุด อ้าวแล้วมองหน้ากันแล้วที่นี่ใครดื้อที่สุด น้องเพชรดื้อที่สุดเหรอคะ
ไม่ใช่
ใครน่ารักที่สุด ใครเป็นเด็กดีที่สุด ยกมือ อ๋อ หนูเป็นเด็กดี ออกมานี่ค่ะหนูมานี่ค่ะ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเพชรเอาไม้ให้น้องนิดนึงอ่าอ่าชี้ชี้ไม้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ
น้องมิว น้องมิวออกมาใกล้ๆนิดนึงนะคะ อ่า น้องมิวเป็นเด็กดีไหมคะ
เด็กดีค่ะ
ถามคำถามเด็กดีว่า เด็กดีจะต้องรักคุณแม่หรือรักคุณพ่อคะ
แม่ค่ะ
อ้าว แล้วคุณพ่อล่ะคะ เออรักใครมากกว่ากัน
รักคุณแม่กับคุณพ่อ
เออเยี่ยมมากรักคุณแม่กับคุณพ่อ วันนี้มากับใครคะ คุณแม่อยู่ตรงไหน คุณแม่อยู่ตรงนี้ บอกรักคุณแม่หรือยังคะ บอกรักคุณแม่หรือยัง หนูรักคุณแม่ไหม รักนะ บอกบอกคุณแม่ว่ารักหรือยังคะ อ่ะบอกให้ฟังหน่อยหนึ่งสองสาม
หนูรักแม่ค่ะ
เอ้ยแม่น้ำตาไหลพรากเลยนะคะ โอเคขอบคุณมากครับอ้าวมามอบของรางวัลให้คนเก่งดีกว่านะครับอ้าวมาคนแรกครับเอามาตั้งแถวมา มาเลยครับ อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ชุดสีชมพูสดใสนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคนสวย โอ้ยยอด้วย ขอบคุณครับ มา และขอเรียนเชิญคุณครูครับ คุณครูปรียาพัฒน์ครับ คุณครูปรียาพัฒน์ครับอยู่ไหมครับ เชิญครับ อ่า มาเลยครับ ขึ้นมาอีกท่านหนึ่งก็ได้นะฮะ มีท่านหนึ่งไหมครับ ขอบคุณครับ มีท่านหนึ่งไหมครับ คุณครูเก๋ครับ เชิญครับ อ่า โอเคเอาเด็กๆ ขอทางให้คุณครูหน่อย โอเค เอามองกล้องครับมองกล้อง ยกขนมขึ้นตรงอก ยกขนมขึ้นตรงอก อ่า นับหนึ่งสองสามแล้วเฮนะครับ นับหนึ่งสอง ยังไม่สามเลย หนึ่งสองสาม เออถ้าใครเป็นใครทีนี้ถูกต้องหมดเลย bye bye กล้อง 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 ขอบคุณน่ารักมากๆครับ ขอบคุณเมืองนครราชสีมา โรงเรียนเมืองของเรานะฮะ ขอบคุณมากครับ อ่าเดี๋ยวไปพักผ่อนนะคะ ขวาหาหน้าเดินลงไปเลย ขอบคุณคุณครูมากครับ เอาละฮะ มาถึงโรงเรียนต่อไปครับ หนักใจที่สุดคือท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ คณะกรรมการท่านใดมีใครจะถอนตัวไหมครับ ไม่ไหวครับ ถอนไม่ได้แล้วนะครับ